สวัสดีครับวันนี้ดินแดนเด็กอ้วนนะครับวันนี้พี่เจไม่อยู่นะครับแต่ว่าสองคนเหมือนเดิม
ใครบอกจริงจริงอยู่ตั้งนานแล้วออกจากรายการเลย
<laughs> ไล่ออกแล้ว
นี่มาทำงาน
นี่ ขี้กลาน นี่ดูวันนี้เรากินอะไรพี่โอม
หอยนางรมนี่หอยนางรม
<laughs> ไม่ใช่ นี่กุ้งอบวุ้นเส้น
ในกุ้งไม่เห็นกุ้งเลยเห็นแต่ปู
อ๋อมีปูกุ้งอบวุ้นเส้นวันนี้
นี่อบวุ้นเส้นจริงๆกุ้งเยอะมาก
อร่อยอร่อย ใช่ ไม่ใช่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากุ้งอบวุ้นเส้นจริงๆ ที่ร้านเขาขายอะไรนะวุ้นเส้นอบกุ้ง
วุ้นเส้นอบกุ้งกุ้งได้อยู่นิดนึง
ใช่มา เริ่มกินกันเลยนะครับ คำแรก ร้อนๆเลยดูควันครับ อร่อยมากเลย เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยนะ
ฝีมือแม่
ไม่ได้ทำเองไงอร่อย
ฝีมือแม่ วันนี้แม่เป็นผู้บงการให้แต่พี่ของเป็นคนทำนะ
ผู้บงการ พี่หองเป็นคนเอามือคลุกวุ้นเส้นเอง
ล้างยัง
ฮะ
ล้างยังมือ
วุ้นเส้นเหรอ
ก่อนคลุกอ่ะก่อน
อ๋อ ล้างแล้ว อ๋อก่อนคลุกอ่ะพี่ไปเข้าห้องน้ำมา
อร่อยเลย เห็นไหมคิดถูกที่น้องตัดหัวแล้วหางออก
เพราะ
มันก็จะกินเข้าทั้งตัวอย่างนี้
กินพี่กินสนใจ
พี่หองก็จะกินเข้าไปทั้งตัวให้เหมือนกันเพื่อนๆดู
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย มากินกุ้งดีกว่า กุ้งวุ้นเส้น กุ้งตัวน้อย ตังไม่มีซื้อนะครับ
น่าสงสาร
ใช่
เราต้องกินลูกกุ้ง
ใครเปิดผ่านคลิปนี้ไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
กินลูกกุ้ง
สงสารมากเลย นี่ที
ขอให้เพื่อนๆเปิดเจอคลิปนี้ตอนตีสอง
ใช่ สาธุเปี้ยง นั่น
เปิดเจอตอนตีสองแล้วจะบอกว่า
ว่า
กุ้งเนื้อฉ่ำๆหวานๆมัน
อร่อยนะ
อร่อย
กุ้งอร่อยมาก นี่
มันสด
เราคิดราคามามื้อนี้ของเรากุ้ง เท่าไหร่กุ้ง50วุ้นเส้น20
50 ขึ้นค่า
ปูนี้แถมมา
20
<laughs> ข้างนี้ถูกๆอันนี้ไม่กิน
แล้วก็อันนี้30 บาทเอง อันนี้เป็นปูหินนะเพื่อนๆเป็นปูหินเขาไม่ได้นิยมกินกันอะจริงๆอะ
ใครไม่เคยเห็นมั้ง ปกติเขากินอะไรกันปูหิน
เขากินไข่ข้างในมันกับก้ามแต่ว่าอันนี้กินตัวเพราะว่าข้างในมันมีไข่ก็เลยเอามากินค่ะกิน
กับก้าม ใช่
ไม่หลาบอันนี้ยังไม่หลาบเขาก่อนกินไปแล้วปวดท้อง
ไม่หลับไม่จำ
เรื่องกินไม่เคยหลาบอ่ะ เหมือนพี่ของเรื่องรักก็ไม่เคยหลาบ
หลับแล้ว
หลาบแล้วเมียน้อย
<laughs>
ความร้อนมาอมวุ้นเส้นอมวุ้นเส้นว่ะวุ้นเส้นอมความร้อนมาก
ดูในกล้องเห็นควันหรือเปล่า เราไม่รู้กล้องแบตหมดหรือเปล่าเนี่ยนั่งคุยไปอยู่ๆภาพตัดไปไม่ต้องสงสัยนะ แบตหมด
มันเป็นเมนูลดความอ้วนได้ไหม
ไม่ได้
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
น่าจะอ้วนเพราะวุ้นเส้นไง
จริงเหรอวุ้นเส้นนี่อ้วนด้วย
ไม่รู้อ่ะ มัน วุ้นเส้นมันทำมาจากอะไรดีกว่า
ถั่วถั่วเขียวถั่วเหลืองไหม
รู้ไหม ใช่เหรอ ไม่รู้ไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้ปกติกินอย่างเดียว
เคยได้ยินว่าเขาบอกว่าวุ้นเส้นทำมาจากถั่ว
แล้วทำไมมันถึงเหนียวแบบเนี้ย ทำไมมันถึงเนี่ยแบบเนี้ย
มันต้องมีส่วนผสมอย่างอื่น
อุ้ยหก
เรามาโทรหาพี่เจนเพื่อนๆ
มันไม่รับ
อ้าว
ทำไม
ไม่รู้
มันทำอะไรอยู่แน่เลย
ตัดไล่ออกเพื่อนๆตัดสินใจแทนเลย
ต้องไล่ออกเนี่ย
ใครที่เป็น FC พี่เจติดตามช่องอื่นเลย
ใครที่คุยกับพี่เจอยู่ก็เลิกติดตามช่องนี้เลย
ติดตามช่องอื่นเลย โอ้ยอันนี้
อันนี้อะไรอุ้ยอันนี้มันขุมทรัพย์ นี่มันคือหมูสับปกติเขาใส่มันหมูไม่
ไม่อยากกินหมูสับเอาลงไปอบด้วยให้แม่ทำให้อร่อย
เอาชมก้อน ร้อนนะ
ใครอยากกินข้าวร่วมกับพวกเราเดเล็กมานะ
ได้
จะทำให้กินเหรอ
เอาที่อยู่สุราษฎร์นะ
เล็กมา
พักมาได้ในเพจ
มากินข้าวกันมานั่งคุยกัน
น่ากินข้าวหรอกน่ากินจับเล่นนี่แหละ
ตั้งแต่ทำมาไม่ค่อยได้กินข้าวเลยจริงๆกินแต่อะไรก็ไม่รู้
ไม่มีประโยชน์เลย ไม่กินข้าว
ตัวเอเลี่ยน
ปูเอเลี่ยน
เราจะมาแกะมันดูข้างในว่ามันจะมีอะไรบ้าง
แกะดูสิแกะให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูหน่อย
แกะให้ท่านผู้ชมดูโอ้ยตัวนี้ไม่ตัวนี้ชัวร์
เพื่อ
มีโคลน
มีโคลน
นะฮะตัวที่มันแบบข้างในน่ากินน่ากินให้ดู จริงเหรอที่เขาบอกว่าคนใต้แบบ ต้องดูปูเป็นหรืออะไรนี่ว่าตัวผู้ตัวเมียอะไรนี่
ใช่
ทำไมคนภาคอื่นดูไม่เป็นอ่ะก็ดูเป็นใช่ไหมแต่ว่า
ดูเป็นเหมือนกันแหละ
เรื่องถนัดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้มันเหมือนปูดำอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ดูใน Google หมดแล้ว ว่าดูยังไง
เนี่ยมันเหมือนปูดำแบบนี้
เนี่ยอร่อย
เพื่อนพ่อรับที
ใครอุ้ยพี่เจโทรมาแล้ว สวัสดีครับดินแดนเด็กอ้วนวันนี้ ทำไมพี่เจมืดจังเลย
โอ้เพิ่งกลับมาจากงานศพมา
อืมเขาไล่เราออกแล้วนะ
ไหนสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับพอดีผมถูกไล่ออกจากห้องแล้วนะ
<laughs> นี่ดูเมนูวันนี้กินอะไรดู
ทำอะไรอ่ะ
เอาดูเอง
กูบอกวุ้นเส้นเหรอกูอยากกิน
เอา นี่ดูพี่โอม
อืม
รอสัก 48 ชั่วโมงก็ไม่ได้ <laughs> กูไม่เห็นหน้าไม่ได้ออกช่องดินแดนเด็กอ้วนอีก
อืม มองไม่เห็นไงมืดไง
อันนี้ เป็นเสียงตามสาย
นี่เดี๋ยวเพื่อนๆฟัง
หน้าแบบ
นี่
เราจะหักตังค์ให้เหลือแค่500
เห็นหน้าพี่เจไหมเพื่อนๆนี่ดู
กินกุ้งอบวุ้นเส้นเลย
ไป
น้องจะไม่ให้70 30แล้วน้องจะหักตังค์ให้เหลือ500เขาดูนะ
อะไรนะ
เพราะว่าเจไม่มาทำงาน
นี่เดี๋ยวเราจะวางทรมานพี่เจไว้เพื่อนๆ
ฟ้องเลย
ฟ้องเลยเพราะว่าพี่เจไม่ได้อยู่ในคลิป
นี่
โคตรอร่อยเลย
<laughs> โอเคโอเคบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
บาย โอ้ยกินปูหินนี่บอกเลยต้องใช้เวลา
เอาก็ชื่อบอกอยู่ปูหิน
แต่มันอร่อยไงมันอร่อย เขาเรียกว่าจริงๆแล้วอ่ะที่กินตามอ่ะ ไม่ได้กินตามคนไทยนะเดินในตลาดไปเดินตลาดดอนนก แล้วคราวเนี้ยพม่าชอบมาเหมา แล้วก็เลยอยากรู้ว่ามันอร่อยยังไงเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยปูเนี่ยไม่เคยทานพม่าเลยนะ
อืม อืม
ก็เลยซื้อมาครั้งหนึ่งอุ้ยมันอร่อยว่ะตอนนั้นมันแบบมันไข่ทุกตัวเลย
พี่ว่ามันต้องเป็นเพราะไข่เยอะแน่มันขังไง
อืม
แล้วคนก็เลยชอบแล้วพม่าก็เลยชอบกิน
ไข่ แล้วมันถูกมาก
ไข่มันไหมหรือว่ามัน
มันอันนี้มัน
อืม
อืม
พรุ่งนี้ดูเลยพี่องกี้แตก
อืม
เฮ้ย
อุ้ยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะ
นี่กินคนเดียวไม่หมดนะเนี่ย
โคตรอร่อยเลยเนี่ย
นี่มันสนใจแต่ไอ้ปูนั่นนะ
คือปูของน้อง อยากเห็นใช่ไหม
มัน
เนี่ยมึงมาดูมันอย่างเงี้ย มันเยอะแบบเนี้ย
อืม
ถ้ามันเป็นไข่ก็คือมันจะเป็นไข่ส้มๆเลยเหมือนปูดำเลย เดี๋ยวให้ดูมัน
มัน นี่ตรงนี้พอเดี๋ยวกล้องมองไม่เห็น
เนี่ย
อืม พี่แตก
คืนนี้มันหัวแน่กู
ดูมันมีประวัติเกี่ยวกับปูกับกุ้งเนี่ย กินแล้วมันมึนหัว
บางคนชอบกินปูกับกุ้งมากขออนุญาตเอาถุงขยะมาตั้งข้าง
นี่ นี่เรากินนี่มันเป็นอะไรนะ
ๆปูม้า
กุ้งอบวุ้นเส้นปลอม
อ๋อ
ก็มันมีปูด้วย
จริง
อร่อย
จริงเหรอ จริงๆมันประหยัดเนาะ
ใช่
เมนูเนี่ย
อร่อยกว่านั้นอีก
อันนี้30 บาทเราซื้อ แต่วันเนี้ย ไปซื้อร้านเดียวกับปูม้า ปูม้าคือพี่ขายกุ้งเนี่ยที่ซื้อกุ้งเนี่ยแล้วมันแถมนี่มันเนี่ย ซื้ออันเนี้ยเราก็แถมนี่มา ซื้อร้านที่มันขายปูม้ามา
ใช่
ปูม้าสดมาก สดไหม
ได้อยู่
ใครบอกว่ากินวุ้นเส้น ใครบอกว่ากินวุ้นเส้นไม่อิ่มไม่จริงอ่ะ
อิ่มไหมใช่ไหมจอย บอกแล้วอย่ากินตอนหิว
ถามว่ากินหมดไหมหมด
หมดครับแต่แบตกล้องนั้นหมดเร็วกว่า
ว่า
นี่เมื่อกี้แป๊บเดียว
พี่หวังบอกว่าใส่กุ้นช่ายเยอะๆเพราะว่าตอนนี้กุ้นช่ายแพง
ใช่ บอกว่าพี่บอกให้ใส่เยอะๆใช่ไหมพี่ไม่ค่อยได้กินเลยขึ้นใช่ กินแต่เส้นไหนอ่ะ
แต่เอเลี่ยน
ชอบเหลือเกินนะกับไอ้นั่นน่ะ
มันชอบกินปูอ่ะอุ้ยตัวนี้กินไม่ได้อ่ะ
อือหือ
อุ้ยขอแต่ว่า
ทำไมมีใคร
เห็นนั่นไหม
ใคร
เราตักให้เพื่อนๆดู
แกะให้ดู
แต่ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นโคลนด้านในแต่ว่ามันมีไข่ จะเอาไข่ออกมาให้ดู ว่าทำไม คนหนึ่งพยายามจะกิน
คลิปนี้จะเงียบๆหน่อย
พี่เทไม่อยู่ไง
ไม่ใช่หิว
ไม่มีใครให้กัดเลย
มันเป็นเพราะหิวเป็นเหตุ แล้วก็มันต้องมีสมาธิในการแกะปู นะครับมันก็เลยไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่ แล้วก็ตาก็จะไม่ค่อยมองกล้องด้วย
อันนี้ตัวมันกินไม่ได้
ฝั่งนู้นเขาขมักเขม้นกับ การทำปูเหลือเกิน
เราเห็นไข่ไหมว่าแค่ไหน
นั่น อู้หือ
เนี่ยไปดู
ใช่ว่าทำไมเขาชอบกินกัน
เนี่ยคือไข่หมดเลยนะ ไข่แดงมาก
ไม่ใช่เขาไข่นี่แม่ที่ว่าไปผัดข้าวผัดปู
นี่จริงๆมันเหมือนไข่ปูเหมือนไข่ปูดำเพราะว่ามันจะเป็นสีส้มแต่ถ้าไข่ปูม้าเหมือนที่พี่อ๋องกินเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองๆ
ใช่ ไปเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวกลัวมันแบตหมดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนั่งกินกันต่อจนเสร็จนู่นแหละ นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมโอมแล้วก็เจนะครับ
เจด้วยเหรอ
ฮะ
เจด้วยเหรอ
เออเจด้วยสิ
อ๋อ
ยังไม่ถูกไล่ที
เอายังไม่ออกเหรอ
<laughs> มันไม่ออกมันติดเมดเพื่อน มันติดเมด
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ติดเลทนะติดเมด
อ๋อ
บ๊ายบายนะครับวันนี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปไม่รู้ทำอะไรกินเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมได้เลยครับ
เดี๋ยวไปหา เมนูก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย